ซึ่งทางด้านของตำรวจภูธรภาค 6 ตอนนี้มีการปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรมพื้นที่ของจังหวัดพิษณุโลก ที่บริเวณพระบรม ราชานุสาวรีย์เจ้าพระยาจักรีนะครับหน้าสถานีตำรวจภูธรเมืองพิษณุโลกทางด้านของพลตำรวจตรีนายวัฒน์พเดิมชิดนะครับรองจเรตำรวจปฏิบัติราชการรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 6 ก็เป็นประธานปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรมพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกโดยมีทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่ทหารเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองปปส.ครับการปราบปรามยาเสพติดภาค 6 สำนักงานสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพิษณุโลกเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัดพิษณุโลกรวมไปถึงชุดจัดระเบียบสังคมของจังหวัดพิษณุโลกชุดโดปรา37นะครับกว่า300นายเข้าร่วมพิธีการปล่อยแถวกันในครั้งนี้ครับ
ด้านท่านพลตำรวจตรีนายวัฒน์ค่ะเปิดเผยว่าด้วยปรากฏว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมีแนวโน้มของการก่ออาชญากรรมคดีประทุษร้ายต่อทรัพย์เช่นการปล้นทรัพย์การชิงทรัพย์การลักทรัพย์เพิ่มขึ้นผู้ก่อเหตุใช้อาวุธปืนในการก่อเหตุโดยที่ไม่เกรงกลัวต่อกฎหมายค่ะเป็นเหตุให้กระทบก่อความรู้สึกมั่นคงและปลอดภัยในการใช้ชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนเพื่อป้องกันการเกิดอาชญากรรมที่อาจจะเกิดขึ้นและรักษาความสงบเรียบร้อยในพื้นที่อย่างมีประสิทธิภาพสำนักงานตำรวจแห่งชาติจึงได้จัดพิธีปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรมพร้อมกันตั้งแต่วันที่ 6 ถึง 12 สิงหาคมเป็นเวลา 7 วันโดยเน้นกลุ่มเป้าหมายได้แก่อาวุธปืนอาวุธสงครามยาเสพติดคดีประทุษร้ายต่อทรัพย์เช่นการปล้นธนาคารถือว่าอุกอาจนะ
ครับ
ร้านทองร้านสะดวกซื้อด้วยค่ะคดีเกี่ยวกับชีวิตร่างกายคดีเกี่ยวกับเพศและหมายจับค้างเก่าให้มีผลปฏิบัติเป็นอย่างเป็นไปโดยมีรูปธรรมอันนี้เป็นผลดีกับประชาชนนะการที่เราใช้ชีวิตแล้วเรารู้สึกว่ามั่นคงปลอดภัยทั้งทรัพย์สินของเราและชีวิตของเราถือว่าเป็นเรื่องที่ดีค่ะคุณ
ครับ ใช่แล้วครับก็บรรยากาศที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้ก็เป็นการปล่อยแถวนะครับเขาไปกันแบบนี้เลยเพื่อที่จะประกาศเจตนารมณ์อย่างชัดเจนว่าพวกเราเนี่ยจะไม่ทนต่ออาชญากรรมทุกรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของร้านทองในตอนนี้เนี่ยก็น่ากังวลเดี๋ยวเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์ท่านสัก
ค่ะ ค่ะ
ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็มีนโยบายนะครับให้ตำรวจทั้งประเทศนะครับทุกหน่วยไม่ว่าจะเป็นนครบาลภูธร นะครับระดมกวาดล้างอาชญากรรมพร้อมกันทั่วประเทศนะครับในวันที่ 6 ถึง 12 สิงหาคมนะครับโดยเน้น นะครับเน้นไปที่ความผิดเกี่ยวกับทรัพย์นะครับความผิดเรื่องอาวุธปืนอาวุธสงครามแล้วก็ยาเสพติดนะครับรวมถึงความผิดอื่นๆที่อาจจะเกื้อหนุนนะครับให้เกิดความผิดเกี่ยวกับทรัพย์ขึ้นมาได้อันนี้เป็นนโยบายที่จะต้องปฏิบัติพร้อมกันทั่วประเทศครับ